ฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมี เพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม
สวัสดีค่ะน้องวันนี่วันนี้มาเรียนกับสถาบัน After School Academy เป็นยังไงบ้างคะ
รู้ถึงจุดบกพร่องของตัวเอง แล้วก็รู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะเป็นนักร้องที่ดีได้ รู้ได้หลาย ๆ อย่างทำให้เรา ได้กลายเป็นนักร้องที่ดีหนูว่าหนูชอบจะมาเรียนอีกค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่น้ำเพชร
ก็วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้รู้จุดบกพร่องของตัวเองด้วยวันนี้แล้วก็ได้รู้สึกว่าเรียนแบบรู้สึกว่าเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็รู้เทคนิคในการร้องเพลงมากขึ้นเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้มาเรียนร้องเพลงกับ After School Academy เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก่อนอื่นก็อยากเสริม ในด้านความ สามารถอีกด้านหนึ่งของตัวเองครับเพราะว่า คนเราก็ไม่ได้เก่งทุกด้านครับเราต้องศึกษาอีกด้านหนึ่งเพื่อให้สมบูรณ์แบบครับก็วันนี้นะครับก็เป็นคนที่ ชอบฟังเพลงแต่ว่าร้องเพลงไม่เป็นเลยครับ ที่มาเรียนก็รู้สึกว่าเรากลับเอาไปใช้หรือฝึกเองได้โดยที่ถูกวิธีถ้าเราไม่ได้เรียนเราก็จะฝึกไปโดยที่ไม่รู้วิธีนะครับก็การพัฒนาการก็จะช้านะครับแต่ว่ามาวันนี้เรารู้แล้วว่ากลับไปนี้เราจะไปซ้อมยังไงบ้างแล้วก็รู้ข้อผิดพลาดของตัวเองครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่ปามี่
ก็ได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆ ในการเอามาใช้ในการร้องเพลงค่ะ ได้ทั้งประสบการณ์ ได้ทั้งความรู้ใหม่ ๆ ที่จะทำให้เราดีขึ้นค่ะ ก็สนุกมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ บรรยากาศในห้องวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่หนิง
ค่ะขอบคุณนะคะบรรยากาศในห้องนี้นะคะสนุกสนานนะคะนึกถึงตอนสมัยเราเด็กๆแล้วเราก็มีลูกด้วยเราก็อยากเห็นคุณแม่มาให้กำลังใจ พี่หนิงก็เปรียบเสมือนแม่นะคะค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นวัยไหนนะคะวัยอายุเท่าแม่หนิงนะคะก็สามารถที่จะเรียนรู้เรื่องการร้องเพลงได้ดีใจมากค่ะในวันนี้ที่มาเรียนครูหนิงค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่ข้าวสวย
ค่ะวันนี้นะคะสนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้รู้จุดบกพร่องในการร้องเพลงของตัวเองด้วยค่ะ แล้วก็ได้ฝึกไปอีกเยอะเลยค่ะนำไปแก้ไขได้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้น้องยาย่าได้เทคนิคอะไรในการเรียนร้องเพลงบ้างคะ
ได้เทคนิคการเล่นสเกลเสียง แล้วก็ได้ความรู้ที่เรายังไม่เข้าใจ ให้มากขึ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้พี่ยุ้ยรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาเรียนร้องเพลง
ก็ปกตินะคะเป็นคนที่ชอบร้องเพลงแต่ว่าไม่รู้จักเทคนิคแล้วก็ไม่เคยเขาเรียกอะไรนะไม่เคยเรียนร้องเพลง แต่วันนี้ค่ะได้มาเรียนกับครูเอ็มนะคะเป็น ได้เทคนิคอะไรเยอะแยะเลยนะคะในเรื่องของการใช้เสียงน้ำเสียงแล้วก็รู้จักเขาเรียกอะไรใช้เสียงของตัวเองแล้วก็เลือกเพลงที่จะร้องด้วยค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือ พยายามคือชอบเพลงไหนก็ร้องแล้วมันไม่เข้าเขาเรียกอะไรนะมันไม่เข้ากับเสียงตัวเองแต่ว่าวันนี้คือได้อะไรเยอะแยะแล้วก็สนุกมากค่ะกับเพื่อนพี่น้องที่มาเรียนด้วยกันวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะวันนี้พี่อาร์มเตรียมเพลงอะไรมาร้องคะขอฟังสักท่อนหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับ เพลงอยู่ต่อเลยได้ไหมครับ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมื่อฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันอยากอยู่ใกล้ๆเธอ
ขอบมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้พี่ชมพู่เลือกเพลงอะไรมาร้องคะแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะวันนี้พี่ก็รู้สึกมีความสุขมากๆค่ะส่วนเพลงที่พี่เลือกร้องนะคะเป็นเพลง อยู่ต่อเลยได้ไหมค่ะของสิงโตนำโชค
ขอบคุณค่ะพี่น้องชาบูเลือกเพลงอะไรมาร้องคะแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เลือกเพลงถ้าเราได้เจอกันอีกแล้วก็รู้สึกสนุกครับ ขอบคุณครับ
วันนี้พี่ชมพู่ได้เทคนิคอะไรในการร้องเพลงบ้างคะ
วันนี้ได้เทคนิคการร้องเพลงแบบมีจังหวะ แล้วก็การหายใจในการร้องเพลงนะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือการจับเนื้อโน้ตร้องเพลงของเราดูวรรคของเราว่าเราจะร้องหายใจแบบไหน แล้วก็จังหวะไหนที่ตรงที่สุดในการร้องเพลงของเราเพื่อให้เพลงของเราร้องออกมาได้เป็น perfect ที่สุด
ขอบคุณค่ะ วันนี้พี่แหม่วเตรียมเพลงอะไรมาร้องคะขอฟังสักท่อนหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะวันนี้เตรียมเพลง Always Remember Us This Way เอาเลยนะ
So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the rain won't rain, I all remember us this way.
สำหรับงานวันนี้ผลตอบรับเป็นไงบ้างคะป้าอ้อย
ดีมากเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณผู้ปกครองและนักเรียนทุกๆท่านนะคะ ที่สำคัญคือขอบคุณครูอินมากๆนะคะสำหรับที่สละเวลามาวันนี้มาสอนให้กับสถาบัน After School Academy นะคะ เด็กๆทุกคนก็มีความสุขนะคะ แล้วก็ได้เทคนิคกันกลับไปเยอะนะคะ ขอบคุณครูอิน ขอบคุณผู้ปกครอง ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ แล้วเจอกันอีกที่ After School Academy ลาดพร้าว115นะคะ พี่อ้อยนะคะ 0811005959 นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะทุกท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ขอให้รักเท่าเดิม